สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมเติร์ดนะครับ จากเพจอยากไปก็ไปครับ เราจะไปสวิตเซอร์แลนด์และอิตาลีกันครับ เป็นทั้งหมดเวลา 12 วันนะทุกคน ไปต่างประเทศครั้งแรกในรอบ 3 ปี ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับทุกคน ก็คือจุด peak point ดีมากชอบมาก วันนี้เต็ม 10 ให้
ให้10
โอ้โห แนะนำให้มา route เดียวกันนะทุกคน เพราะว่าสวยแบบไม่ไหว นี่ เอ้าทำไงวะทำไงวะ เบอร์ 8 คือ 3 ชั่วโมง
มึงไม่ทัน
ไปกลับ 3 ชั่วโมง กูไม่ได้ลงจากรถทั้งที่กูจะลง กูลงไม่ได้ กูลงไม่เป็น เป็นการท่องเที่ยวที่สนุกใช่ไหม ก็เดี๋ยวไปกับสายการบิน Emirates แล้วก็ปัจจัยที่ทำให้ผมเลือก Emirates ก็คืออย่างแรกเลยก็คือเวลา flight ครับ 2 ก็คือมีเวลา transit อะที่น้อยประมาณแค่แบบ 3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยที่ดูไบ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือ ราคาน่ารักที่สุดแล้วนะตอนนี้ครับ ก็จะแวะมาบอกเรื่องแบบ detail การจองตั๋วเครื่องบินนิดนึง เพราะว่าราคามันต่างกันเยอะจริงๆ ถ้าจะให้แนะนำก็คือให้แนะนำให้ทุกคนอ่ะจองตั๋วล่วงหน้าก่อนแบบนานๆไปเลย 6 เดือนปีหนึ่งได้ยิ่งดีนะทุกคน เพราะว่าราคามันจะถูก แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สวิสเลยครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์แล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟนะ ทุกคนก็ซูริก station เราใช้ Swiss Pass เนี่ย 4 วันนะทุกคนที่ผมซื้อไว้ ผมซื้อที่ Klook klook.com นะ ก็ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 1,700 14,000 อะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับ rate ค่าเงินนะตอนนั้นครับ แต่ว่าในเว็บเนี้ยถือว่าราคาโอเคที่สุดแล้ว เรากำลังจะไปที่เมือง Kandersteg นะทุกคน เขาบอกว่าใช้ระยะเวลาทั้งหมดประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วเราจะไปถึงที่ Kandersteg ประมาณ 5 ทุ่ม 40 นาทีครับ ไปลุยกันสวิตเซอร์แลนด์ครั้งแรก ทุกคนตอนนี้เราอ่ะมาถึงที่สถานีที่เราจะลงเพื่อที่จะต่อรถบัสแล้ว แต่ว่าเราลงจากรถไฟไม่เป็น
ลงจากรถไฟไม่เป็น
ไม่รู้ว่าต้องเปิดประตูรถไฟตรงไหนอะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราลงมาที่สถานีถัดมานะ ก็ไกลจากสถานีเดิมมากเลยอะรอบรถเท่าที่เช็คดูจากสถานีเนี้ย กลับไปสถานีที่พักเราอะก็คือมีรอบอีกทีตอนตี 5เลยทุกคน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ไวฟ์ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน 4 นาทีนะทุกคนสถานีไวฟ์อะไม่มีที่พักเลยนะ ตอนนี้เราก็เลยคิดว่าเราจะนั่งรถไฟรอบสุดท้ายไปบริกไปหาโรงแรมที่นั่นกันนะ ทุกคนตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่บน รถไฟเหตุการณ์คร่าวๆนะทุกคนก็คือว่าผม ถึงสถานีที่จะลงแล้วแล้วคราวนี้เราก็ เดินไปที่ประตูแต่ประเด็นคือประตูไม่เปิดเว้ย ถึงสถานีแล้วประตูไม่เปิดแล้วก็แบบเอ้าทำไงวะทำไงวะเราก็เลยทำการที่จะแบบ หาปุ่มแต่คือปุ่มที่กดมันไม่ได้อยู่ตรงประตูคือมันอยู่ตรงประตูแต่มันอยู่ตรงบริเวณกับที่มันเป็นแบบ door handle ในการเปิด emergency เราก็เลยคิดว่าคงไม่น่าใช่หรอกมั้งก๊อกแรกคือแบบไม่น่าจะใช่กดตรงนั้น ก๊อกที่สองก็คิดว่าเอ๊ะประตูมันเป็นแบบ paint สีแดงก็คิดว่าเฮ้ยหรือมันเป็น emergency จริงๆก็เลยเดินย้อนกลับมาอีกอันนึง ซึ่ง อีประตูอีกอันนึงที่เราเดินไปถึงเป็นสีแดงเหมือนกัน แล้วก็อีปุ่มกดก็ยังอยู่ตรงไอ emergency door handle แล้วก็ ชิบหายแล้วทำไงอ่ะทำไงอ่ะลงยังไงอ่ะตัดสินใจกดปุ่มไปอ่ะ รถไฟมันก็เริ่มเลื่อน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 ออกจากชานชาลาเว้ย กลายเป็นว่า กูไม่ได้ลงจากรถทั้งที่กูจะลงกูลงไม่ได้กูลงไม่เป็น ก็เลยตอนนี้แล้วมันเป็น late night มากๆคือตอนนี้มันเป็นคาบเกี่ยวเป็นอีกวันหนึ่งวันที่10แล้วโรงแรมที่เราไปถึงในสถานีเมื่อกี้ก็คือเต็มหมดอันที่ไม่เต็มก็คืออยู่ไกลมากๆประมาณ4โลแล้วเราตัดสินใจว่าเราจะเช่ารถแท็กซี่รถแท็กซี่บอกว่าทางที่จะไปอ่ะ1ชั่วโมงที่เรา search ดูอ่ะ ไปไม่ได้เพราะว่าอุโมงค์อ่ะมันถูกปิดตอนกลางคืนถ้าจะอ้อมไปอ่ะใช้เวลาในการไปอ่ะถึง4ชั่วโมงแล้วราคาอยู่ที่ประมาณ900ฟรังคือ200ฟรังประมาณ 7,000 คิดดู กี่หมื่นหรองงไปเลยอ่ะเที่ยงคืน20แล้วครับทุกคนไม่มีคนเลย
What facts belong, it's hard to say.
ในนี้ ไม่มีคนเลยอ่ะ
The pattern is so hard to tell. But we're together,
ทุกคนสรุปก็คือโรงแรม 2-3 ที่ที่เราอยู่ใกล้เนี้ยที่เราเข้าไปดูก็คือไม่สามารถติดต่อ reception ได้เลยอันนี้เรากลับเข้ามาอยู่ที่ สถานีรถไฟ แล้วก็มาเจอมุมเนี้ยทุกคนอาจจะงีบๆได้นิดหน่อยแล้วรอ ตี 5:30เลยอะที่จะนั่งรถไฟกลับไปนะทุกคนมุมนี้มันดีตรงไหนหรอปะมันเหมือนมันมีอี ต้นไม้อันนี้ แล้วก็ มีเสียงนก ให้เรารู้สึกสดชื่นหรือเปล่า แต่ว่าข้อดีของอีเก้าอี้ตัวนี้ก็คือมีที่ชาร์จแบตให้
Kinda mysterious, shaded with someone I'm not really into.
นั่นแหละทุกคน
Do you need to fix it?
นี่ไหนว่านอนไม่หลับไง
Talking bullshit.
ทุกคนรถไฟมาแล้วไป เราจะไป Kandersteg กันนะครับ แล้วทุกคน
Just look away. What would you say if things ain't right?
Kandersteg โอ้
Would you tell me? Can't you say no?
สวยมาก
Please just talk to me if things ain't fine.
มาถึงตอนเช้าคือสวยมากเลยทุกคน เช้าวันที่2ที่สวิตเซอร์แลนด์กำลังจะขึ้นกระเช้าไปข้างบนกันเพื่อที่จะไปเดินเขา ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่โอชิเนนซี่ อยู่บนกระเช้าแล้วครับกำลังขึ้นไปข้างบนทริปนี้เรามากันทั้งหมด4คนนะทุกคนมาเอิร์ธพีทแล้วก็เซฟนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูข้างบนกันว่า จะดีไม่ดีแค่ไหนคุ้มค่าแค่ไหนอันนี้คือที่อยากไปครับทุกคน If we want to go to this place, which number we have to walk? เราที่เราต้องไปอ่ะ เบอร์8
จริงเหรอ
เบอร์8คือ3ชั่วโมง
มึงไม่ทัน
ไปกลับ3ชั่วโมง ทัน
เอาเท่าที่ได้เอาดูเวลาถ้ามันไม่ทันจริง
ทัน ซึ่งเบอร์8อ่ะมันจะคือขึ้นไปถึงตรงนู้นอ่ะปืบยอดตรงเนี้ยครับ
I feel so lost and confused. Tell me why we have to hit the ground when it's easier to
ผ่านมาแล้วชั่วโมงหนึ่งครับ
Hello?
เป็นการท่องเที่ยวที่สนุกใช่ไหม เหนื่อย มีน้องเต็มไปหมดเลยขึ้นเขาอ่ะ
Hold my hand and I'll take you.
ทุกคนและนี่ก็คือจุด peak point ในการเดิน trail ในครั้งนี้นะครับ ปาบเข้าให้ คุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มคุ้ม
ต้องคุ้มแล้ว
เรา กำลังเดินกลับไปที่กระเช้านะทุกคน แล้ววิวคือแบบดีมากอะขาลงคือแบบแนะนำให้มารูทเดียวกันนะทุกคน เพราะว่าสวยแบบไม่ไหว นี่
Even though no one can tell, I still feel that I'm alone.
ดีจริง
I'm alone. I'm alone. I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่สถานีรถไฟนะทุกคน Kandersteg Station เดี๋ยวนั่งรถไฟไปเซอร์แมทกัน
I have learned that no one else can carry this load. It's a train where I'm the only passenger on board. Oh, there is beauty to enjoy on this road. But even so,
ตอนนี้ 3 ทุ่ม 20 แล้ว ทุกคนก็
I still feel that
มาถึงที่เซอร์แมทเป็นที่เรียบร้อย ถึงแล้วทุกคน Hotel Alpina โรงแรมที่เรามาอยู่ที่เซอร์แมทนะราคา 11,300 สำหรับ 4 คนนะ จริงๆก็คือถูกมากแล้วสำหรับเซอร์แมทนะ และนี่คือวันที่ 3 ที่สวิตเซอร์แลนด์ครับทุกคน เรากำลังจะไป Matterhorn กันที่มันเป็นตัวช็อกโกแลต Toblerone นะ ซึ่ง route ที่เราจะไปในวันนี้นะครับทุกคนเราก็จะไปที่ Riffelsee Lake นะ ไปเที่ยวกันต่อ ทุกคนเดี๋ยวจะมาบอกเรื่องของตั๋วเรามาซื้อตั๋วได้ที่สถานีเซอร์แมท GGB ซึ่งเรามาซื้อตั๋วแล้วตั๋วราคาอยู่ที่ 63 สวิสฟรังก์ซึ่งตกเป็นเงินไทยประมาณ 2,400 ก็ซึ่งอันนี้เป็นราคาที่ลดแล้วครึ่งราคานะ เพราะว่าเรามี Swiss Pass นะเพราะเดี๋ยวขึ้นไปเจอกันข้างบน ลงมาที่ Rotenboden ก่อนนะครับ แล้ววิวด้านหน้าของสถานีนี้นะทุกคนดู เจอแมทเทอร์ฮอร์นแบบนี้เลย ให้ดูวิวครับ การเดินทางของเรามันจะเดินทางเท้านะ ไปประมาณแค่ 6 นาทีครับ จากสถานีก็จะไปถึงจุดที่เป็น Riffelsee Lake ไปเดินกัน เดินแบบน้อยมากอะ6 นาทีแบบชิลมาก แล้วก็ได้วิวแบบสวยมากๆแบบนี้เลย happy มากที่เนี่ย ดีมากชอบมาก
I never meant to hurt you like I did. Now I need you to forgive me for the pain I caused you. Rain will wash away the sadness in our hearts.
Lights will guide us to a place where we can start all over now. Tell me why we have to hit the
ตอนนี้ก็กลับมาที่ Rotenboden Station เพื่อที่จะรอรถไฟขึ้นไปที่ Gornergrat แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวิวข้างบนจะปังแค่ไหน Gornergrat ครับทุกคนก็จะเจอแบบอะไรประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวให้ดูวิว
Being still if things are well. What facts belong, it's hard to say.
ตอนนี้เดินขึ้นมา
Your pattern is so hard to tell.
บนยอดสุดแล้วนะทุกคน
But we're together, that's our game. Round and round and round we go. The dance ain't over, I'm sure we're still the same. Love the ways you make us whole. Would you say if things ain't right? Look away, you look away. What's really going on? What's really going on? Would you tell me? Can't you say? What's really going on?
วันนี้ เต็ม 10ให้
What's really going on?
โอเค สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ Interlaken เราอยู่ที่โรงแรม Number 8 Boutique Hotel นะทุกคน โดยที่ราคาเนี่ย มันอยู่ที่ 400 ฟรังอะทุกคนก็จะประมาณ 15,000 มาอยู่ได้ 4 คน แต่ว่ามีห้องน้ำเดียวนะทุกคน แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าที่ Grindelwald และ Interlaken มีอะไรน่าเที่ยว น่าถ่ายรูปกันบ้างครับ
Down the bottom in the hole. There's no sane ways, there's no explanations. I've got things I tend to moan. In these times, just please be patient. Be my shore, you be my home.
เรากำลังจะไป ด้วยรถ number 105 ครับ Wilderswil ครับ
Drag us out and build us up again. Put things right and let me go. No way of knowing if there's still time.
ตอนนี้อยู่ที่สถานี Windermere ครับ แล้วก็มารอที่แพลตฟอร์ม 2 จะไป
What's really going on?
Rotenboden
What's really going on? Would you tell me? Can't you say? What's really going on? What's really going on? Look away, you look away. What's really going on? What's really going on?
คนตอนนี้มาอยู่จุดที่คนเขาชอบมาเดิน และเห็นวิวโบสถ์อย่างนี้
What's really going on? Look away, you look away.
ทุกคนครับคนที่เดินมาถึงสุดทางนะของสถานี Rotenboden แล้วนะ ก็จะต้องเจอกับนี่น้ำตกขนาดใหญ่ขนาดนี้เลย บ้านเมืองแบบดีมากเลยทุกคน
What would you say if
นี่เราให้ดูบ้านเมืองฝั่งนี้
Would you tell me, can't you say?
ก็คือกลับมาสถานีตรงที่เรามาลงรถบัสนะ แล้วก็ซื้อตั๋วที่นี่ แต่ว่าถ้ามี Swiss Pass ก็คือขึ้นกระเช้าได้ฟรีไปที่เมอร์เรนครับ
Just look away. What would you say if things ain't right? Would you tell me, can't you say?
ตอนนี้เราถึงจุดที่เราจะมาถ่ายตัวขอนไม้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอารูปใน Instagram ที่เราเห็นมาให้ทุกคนดูนะครับ จะพาไปดูว่าของจริงสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับ มันคือตออันเนี้ยเนาะ มันถูกตัดทิ้งไปแล้วอะ <laughs> แล้วเขาก็เอาตอใหม่มาให้ ทุกคนหลังจากที่เรา ถูซีถ่ายขอนไม้ อันที่เขาเซตไว้ให้ ก็ได้รูปประมาณนี้ครับ
Please just talk to me if things ain't fine.
ตอนนี้เราก็เดินชมเมืองมาเรื่อยๆเลยทุกคน จากสถานีเมื่อกี้นะ เราก็พยายามเดินไปตามป้ายที่เขียนว่า Grimmelwald นะทุกคน เนี่ยแล้วดูดิ สวยมากๆเลยอะ ทุกคนถึง Grimmelwald แล้ว
Oh, my love.
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Interlaken Ost Station นะ ก็คือหลังจากที่เราลงกระเช้ามาต่อบัส ต่อรถไฟมาอยู่ที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปที่โรงแรมกัน
And oh, my love, the seasons come and they go, but I hope you know that I won't.
ไม่พอ อันข้างล่างเนี่ย มีไหมข้างล่าง